สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
พี่ลุงพาเที่ยว
อิลุงพาเที่ยว ก็คือวันนี้นะคะเราอ่ะจะพาไปไหว้พระนะคะ ที่วัด
คลอง 11
ป่า วัดป่าคลอง11
อ่า เรา
อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ เนื่องจากว่าเราอ่ะสองคนชอบฝันเกี่ยวกับพญานาคบ่อยๆเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าวันไหนเราว่างอ่ะเราก็จะไปกันไปไหว้ดูเนาะว่าแบบความสวยงามของเขาเป็นยังไง นะคะ ไปกัน
ไป
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก็
ถึงแล้ว
กำลังเดินเข้าไปเนาะ
ฮะอะไรนะ
กำลังเดินเข้าไป
กลัวใครเห็นนะ <laughs> นี่เขาเรียกว่า วัดป่า คลอง11ไปดูกันครับ
ค่ะ
อันนี้คือปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมาใช่ไหม
ตรงนี้เหรอ
เขาจะว่าเข้าไปข้างในนี้ เขาบอกมี
เราว่า บรมสารีริกธาตุ
ให้สูงเลยต้องพอ
ก่อนออกจากโบสถ์ไปตามจุดต่างๆให้ลาและถือไปด้วยท่านใดที่จะลากลับ วัดป่าคลอง11ยังมีหลายจุดนะครับให้ท่านได้เดินเที่ยวชมไหว้ขอพร
นี่ ปัดนาคราช
นอกจากขอพรองค์ปู่พญานาคแล้วด้านหลังโบสถ์นะครับจะมีศาลาการประเรียน ด้านล่างเป็นที่ทำบุญถวายสังฆทานเจ้าแม่กวนอิมถัดไปเป็นหอพุทธอรหันต์หลวงปู่มั่นจะมีลูกแก้วหรือว่าหัวใจพญานาคไปชมไปขอพรได้ หน้าโบสถ์ทางทิศใต้มองไปตรงป่าไผ่นะครับ
เราถ่ายรูปปะ
จะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองพรพิมลวันท่านใดจะขอพรโชคลาภก็เรียนเชิญ บายสีอย่าลืมก่อนออกจาก ไม่เอากลับก็ไม่ต้องรอนะครับให้รอจบ
นี่วางจริงๆเนี่ย
คือวางอะไรหรอ
เขาเรียกว่าวาง สี่มุมเลยนะ
อืม
มีพญานาคสี่มุมเลยนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเสมาโบสถ์
เหรอ
เขาวางไว้จริง อันนี้
คือ
ก็เป็นโบสถ์จริงๆโบสถ์กลางน้ำ
อ๋อเป็นบทจริง
แล้วก็ล้อมด้วยพญานาค นะหางล้อมหัวหางพญานาค นั่นคือเสมาหน้าหลัง นะดู
ๆอืม แล้วตรงนี้เย็นนะ
จำลองจาก เหมือนผมด้วย มีเงินมีทองเยอะๆไม่มีแรก ผมก็จะเดินสายบุญอย่างเงี้ยกราบพระไหว้พระแล้วก็ บอกคนอื่นด้วย ว่าวัดไหนดี ว่าการแบบว่าขมวดตัวอะไรเงี้ย ของทรงก็จะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เปิดอีกเหมือนกัน ทีนี้เราก็เพิ่งเคยไปเหมือนกันแต่ดูจาก การขมวดหางว่าไม่เหมือนกันเลย
ต้องกำจัดนิวรณ์ทั้งห้ากามฉันท์ความพึงพอใจราคะในรูปพยาบาทปองร้าย เกลียดชังซึ่งกันและกันถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนท้อถอยอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญและวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ทั้งห้าประการนี้มักจะอยู่กับจิตจิตเอามานึกเอามาคิด และมานึกมาคิดแล้วก็ปรุงแต่งให้มันยาวไปขึ้นมากไปขึ้นเรื่องราวมาขึ้น จิตก็เลยไม่สงบ จิตก็ไม่สงบใจก็พอได้รับผลแห่งความไม่สงบ
ข้างในนู้นน่ะคุณ
จึงต้องมี
ก็บอกว่าอันนี้ไปตึงไปไง
โออย่างเดียว อย่าให้ไปอย่างอื่น
ท่านไม่ฉันอะไรเลยไง
ทำไมเขาชอบสิ่งที่เขาชอบ
เหรอ
ไปที่อื่นเขาเรื่อยถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับลูกวัว
โห
ลูกวัวที่เกิดใหม่
ทำดีทำเหมือนมาก
ก็ชอบวิ่งเล่น
ก็วัดปฏิบัติธรรมไงสายวัดป่า
ตามความพอใจสนุกของตน
สอนธรรม
อืม
ถ้าหากเราจะไม่ให้เขาวิ่งเล่น ให้อยู่นิ่งๆหน่อยก็ต้องเอาเชือกมาล่ามให้กับหลักหรือต้นไม้
อืม
เขาก็ดิ้นรน ให้ออกไปให้ได้ ต้นไม้หรือหลักก็ไม่ล้มเชือกก็ไม่ขาด
อืม
โอ้โหนี่ครับเจ้าแม่ตะเคียนครับ อันนี้เราจะขอเลขนะ
อันเนี้ยเห็นไหมลุงบอกแม่ แล้วแต่คน
ขอเลขครับขอเลข ขอเลขขอเลข
ทำบุญเนี้ย
ไหว้พระ ไหว้ปู่พญานาค เรียบร้อยแล้ว นะครับวัดสวย ถ้ามีโอกาสก็พา กันมา ดีครับ ก็ส่วนใหญ่ที่มาไหว้ก็จะสำเร็จมีโชคมีลาภกันทุกคน นะครับ ก็ EP นี้ก็ไปก่อน เจอกันคราวหน้า ไม่รู้ที่ไหน <laughs> นะครับ อย่าลืมกด ตะไคร้ใบมะกรูด <laughs>
กดไลค์
มีอะไรให้กดไปเลย
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวจะไปที่สวยๆอีก
โอเค บาย